ครับก็มาพบกับครูเค้กอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ สำหรับวันนี้ครูเค้กก็จะมาสอนการใช้โปรแกรม Scratch เบื้องต้น ถ้าอยากรู้แล้วว่าโปรแกรม Scratch คืออะไร แล้วทำอะไรได้บ้างไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยครับ ไป แต่ก่อนที่เราจะไปลองใช้โปรแกรม Scratch เราต้องไปทำความรู้จักก่อนว่าโปรแกรม Scratch คืออะไรสามารถทำอะไรได้บ้าง โปรแกรม Scratch นะครับก็เป็นโปรแกรมภาษาชนิดหนึ่งที่ผู้เรียนสามารถสร้างชิ้นงานได้ง่าย เช่น พวกนิทาน พวกภาพเคลื่อนไหว เกม แล้วเมื่อผู้เรียนสร้างชิ้นงานเสร็จแล้วก็สามารถนำไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้อื่นบนเว็บไซต์ได้ โปรแกรม Scratch ก็จะมีอยู่ สอง รูปแบบนะครับ ก็คืออยู่ในรูปแบบของออฟไลน์แล้วก็ ออนไลน์ ในรูปแบบออฟไลน์ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะ อยู่ในเวอร์ชัน สามจุดสองห้าจุดศูนย์ ก็คือเวอร์ชันล่าสุด ส่วนในรูปแบบออนไลน์ก็ให้ให้นักเรียนเข้าไปที่ Google ได้เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า Scratch S C R A T C H ก็จะอยู่บนสุดเลยนะครับ ก็คือ scratch dot mit dot edu ก็ให้คลิกเข้าไปเข้าไปได้เลย พอมาอยู่ในหน้าให้ไปที่ start creating ก็คือ เริ่มสร้างงาน อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ รูปแบบออนไลน์นะครับ ส่วนประกอบของโปรแกรม Scratch นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนประกอบหลักๆนะครับ ส่วนแรกก็คือเป็น ส่วนของโค้ดและ พื้นที่ที่ใช้เขียนโค้ดนะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นเวทีที่ใช้แสดงผลของตัวละคร ส่วนที่สามก็จะเป็นส่วนของตัวละครและและ พื้นหลังนะครับ ในส่วนของโค้ดนะครับ หัวข้อแรกก็จะเป็น motion motion ก็คือการกำหนดการเคลื่อนไหวนะครับ หัวข้อที่สองจะเป็น look ก็คือการกำหนดลักษณะต่างๆของ ตัวละคร หัวข้อที่สามจะเป็น sound ก็คือการกำหนด ค่าของเสียง ส่วนที่สี่จะเป็น event event ก็คือการกำหนดเหตุการณ์ ส่วนที่ห้าจะเป็น control control ก็คือการควบคุม เช่นการเดิน หรือการทำซ้ำ ส่วนที่หกจะเป็น sensing ก็คือการสัมผัสรับรู้ ส่วนที่เจ็ดจะเป็น Operator ก็คือเครื่องหมายที่ใช้หาผลลัพธ์ ส่วนส่วนที่แปดจะเป็น Variable ก็คือการกำหนดค่าตัวแปร ส่วนที่เก้าจะเป็น My Box ก็คือชุดคำสั่งที่เราจะสร้างขึ้นมาเอง เดี๋ยววันนี้ครูจะพานักเรียนทำภาพเคลื่อนไหวง่ายๆนะครับ โดยใช้โปรแกรม Scratch นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูที่ส่วนตัวละครและพื้นหลังนะครับ มาคลิกตรงข้างล่างเลยนะครับ เพื่อเลือกตัวละคร เราสามารถเอาเมาส์ไปวางค้างที่บนตัวละครได้เลย เราก็จะเห็นการเคลื่อนไหวของตัวละครต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ครูอยากได้พี่หมีเดินได้ ครูก็จะเลือก Bear Walking เราจะรู้ได้ไงว่าตัวละครเคลื่อนไหวอะไรได้บ้าง ให้เรามาดูที่คอสตูมนะครับสำหรับตัวละครของครูก็จะเคลื่อนไหวได้แปด step นะครับ มี step ที่หนึ่ง step ที่สอง step ที่สาม step ที่สี่ step ที่ห้า หก เจ็ด แปด แล้วเราสามารถเลือกตัวละครแล้วเราสามารถปรับขนาดตัวละครตามที่เราต้องการได้ได้เลยนะครับ ครูจะใช้เป็น แปดสิบ แล้วจะให้มันเดินได้ยังไง ก็ไปที่ motion ก็คือการควบคุมการเคลื่อนไหว อ่า เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำตามนะครับ ครูใช้โค้ดคำสั่งบอกว่า move สิบ step ก็คือเดิน สิบ step นั้น ลองคลิกดูนะครับ มันก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า สิบ step แล้วครูไม่อยากคลิกอย่างนี้เรื่อยๆล่ะ ครูต้องทำยังไง ก็ไปที่ Control นะครับ ก็คือการควบคุม ครูจะใช้เป็น forever ก็คือการทำซ้ำเรื่อยๆ ลองคลิกดูนะครับ อ่า หมีก็จะเดิน สิบ step เรื่อยๆ ต่อมาครูไม่อยากคลิกตรงนี้แล้วล่ะ ครูอยากมาคลิกตรงนี้ ทำไง ครูก็ไปเลือกที่ Event ใช้คำสั่ง ก็คือการกำหนดเหตุการณ์ ครูใช้คำสั่ง when click ก็คือครูจะกดที่ธงเขียวนะครับ ในการแสดงผล ตอนนี้เมื่อเรากดที่ธงเขียวมันก็จะรันคำสั่งเองเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากให้มันหยุดก็มาคลิกที่คำสั่ง stop ก็คือจุดสีแดง เป็นไงครับ พี่หมีจะเดินชน จะเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ มันดู smooth ไหม ไม่ smooth นะครับ ครูไม่อยากให้พี่หมีเดินข้างหน้าเรื่อยๆ แล้วอยากให้พี่หมีเดินไปเดินมา ต้องทำยังไง ก็กลับมาดูที่ motion นะครับ ครูจะใช้คำสั่ง if on edge bounce ก็คือเมื่อชนกรอบ มันก็จะเด้งกลับมา ลองดูนะครับ อ้าว พี่หมีชนกรอบแล้วเด้งกลับมา ดูผิดธรรมชาติไหมครับ นักเรียน ใช่แล้วครับ มันก็จะไม่ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็มาใช้คำสั่งที่ว่า set rotation style ก็คือ เซตลักษณะการหมุนของพี่หมีนะครับ ครูจะใช้คำว่า left right ก็คือจะเด้งไปแล้วก็ไปด้านซ้ายด้านขวานะครับ ลองดู ลองดูค่า ค่าอื่น Don't rotate ก็คือ เมื่อชนก็จะหันหน้าไปทางด้านเดียวนะครับ แล้วอีกอันหนึงก็เป็น all around ก็คือการหมุน ครูก็จะกลับมาใช้ left right เหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้พี่หมีที่เมื่อเดินไปชนกรอบแล้วก็จะเด้งไปเด้งมา เป็นไงครับนักเรียน smooth ยัง ยังเนาะมันยังไม่แสดงท่าทางที่เราต้องการเนาะ เราต้องการให้มันแสดงท่าทางการเดินให้ให้ smooth กว่านี้เนาะ เราก็จะใช้คำสั่ง look look ก็คือกำหนดลักษณะของตัวละคร ครูจะใช้เป็น next step ครูจะใช้เป็น next costume นะครับ ก็คือเปลี่ยนลักษณะเป็น costume ต่อไป ลองดูนะครับ อ้าว เป็นไง พี่หมี มีการเดินย่ำเท้าแล้วนะครับ แต่มันยังไม่ smooth ก็คือมันยังเดินเร็วเกินไป ให้เรามาที่ Control นะครับ แล้วเลือก Wait one second ก็คือต้องรอ หนึ่งนาที อ้าว พี่หมีก็ยังเดินช้าเกินไป ทีนี้พี่หมีเดินช้าเกินไปเลย ให้เรามากำหนดค่าเวลาตามที่เราต้องการเลยนะครับ ให้มันดู smooth ลองสัก ศูนย์จุดห้า เป็นยังไง ศูนย์จุดสี่ พี่หมีก็จะดูเดินได้ smooth ขึ้นนะครับ เมื่อได้ตามที่ต้องการแล้วให้เรามาเลือกฉากที่ส่วนที่สามนะครับ ก็คือตัวละครและฉากหลัง ครูก็จะใช้เป็นพี่หมีก็ต้องอยู่ในป่าเนาะ ครูจะใช้เป็น forest อ่า แล้วก็จัดพี่หมีให้เหมาะสมตามตำแหน่งที่ต้องการเลยครับ อ่า เป็นไงบ้าง สุดท้ายก็ได้พี่หมีที่เดินในป่าตามที่เราต้องการแล้วนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนทำได้กันไหมเอ่ย ถ้าใครทำได้อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ รอรับชมต่อคลิปหน้า บ๊ายบาย